ครับ ต่อนะฮะกลุ่มพวกเนี้ย มันพูดมันปั่นเหมือนกันปั่นหาข้อมูลนะครับ แล้วก็มีการพูดว่าแยกโปรแกรม ให้กับพ่อมึงนั่นเคลียร์เลย แล้วก็ไปหลอกลวงคนครับ ไปหลอกลวงคนจัดจ้างให้คนไปมีเพศสัมพันธ์กันคนที่ไม่ได้ติดโรคเอดส์ กลับกลายเอาคนที่เป็นโรคเอดส์นั้นไปติดกัน หลังจากนั้นกุให้มีเรื่องมีคดีต่างๆแล้วว่าไอ้นี่ติดโรคเอดส์มาจากคนนี้คนนี้ติดโรคเอดส์มาจากคนนี้นะครับ ว่ามึงเรียกมึงรีบให้พ่อมึงนั้นรีบเคลียร์เรื่องพวกนี้เลยอ้างว่าเป็นลูกหลานเหล่าขุนนางในราชสำนัก ข่มขู่ประชาชนส่งตำรวจของเพื่อนตัวเองนั้นลงรับสวย เพื่อประโยชน์ส่วนตน แล้วหาว่าเส นายทหารที่มาบ้านผมนะครับ ว่านายทหารที่มาบ้านผม นะที่โทรมาหาทางออรองมทบยี่สิบหก หลังจากที่มีการซักถามการหลุดเกี่ยวกับการดักฟังของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาณขณะที่มีการซักถามเหมือนสอบสวนนครบาลหนึ่งนะฮะหรือนครบาลสองที่มาสอบตัวผมที่ทำการมาควบคุมตัวผมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมา แล้วทำการสอบผมมากกว่าหกชั่วโมงก่อนจะทำการปล่อยตัว เขาบอกว่าพวกมันปั่นนะฮะ จะได้รู้กันครับว่าภายนอกภายในในเวลาคุยกันเนี่ยพวกทับแอปสลับแอปกันหลอกคนดูผ่านช่องทางต่างๆเนี่ยมันจะตรงกันไหมครับ เขาบอกว่าเสครับ ที่เป็นนายทหารอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ที่หลุดเกี่ยวกับการดักฟังของหน่วยงานความมั่นคงของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าเสนั้นเป็นโรคเอดส์ครับ นะ คือนี่มีการปั่นนะครับ มีการปั่นเอาประวัติส่วนตัวเอ่อของเสนะฮะที่มาบ้านผม แล้วก็ที่นัดผมเอ่อมีเพศสัมพันธ์ ตอนที่เสนั้นเอ่อมาประชุมที่สโมสรทหารบก ตอนที่ท่านย้ายมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และที่ท่านให้เงินผมพันห้าที่ไปส่งผมที่อนุสาวรีย์ ที่ท่านทำอยู่ปราจีนบุรีย้ายมาจากภาคใต้นะครับ เขาบอกว่าเสเป็นโรคเอดส์ ภรรยาเส ตรอมใจตายเพราะช่วยเหลือผมผมงงครับคือมีการปั่นใช้ปมใช้อารมณ์หลากหลายรูปแบบความรู้สึก นะฮะ ผมก็ไม่ได้คิดนะฮะถึงเส จะเป็นโรคเอดส์หรือเขาไม่ได้เป็นโรคเอดส์ผมก็ยังนับหน้าเชื่อถือเขา นะ แล้วก็มีการเปิดเอาอีกครับว่า ตอนที่เสนั้นนัดผมไปมีเพศสัมพันธ์ณครั้งที่มาประชุมที่สโมสรทหารบกเสเอาลีลาไหนอวัยวะเพศเสกี่นิ้วโอ้เล็กมากเลยไม่น่าล่ะพอแต่ทางนายนิยมดำแดงอ่ะเขาอย่างงุ้นอย่างนี้น่าแปลกไหมครับกลุ่มพวกนี้มันปัญหาอะไรกัน น่าแปลกดี